มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซน่อลยอมรับว่าทีมเจอปัญหานักเตะเจ็บเพิ่มอีกก่อนเกมบิ๊กแมตช์กับแมนซิตี้ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ อาร์เซน่อลเพิ่งบุกไปเฉือนชนะจีโรนา สองต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยเกมนี้ไม่มีดาบิด รายาลงเฝ้าเสาทำให้เนโต้นายด่านแซมบ้าที่ถูกยืมตัวจากบอร์นมัธได้ลงประเดิมสนามเป็นเกมแรกกับทีม อาร์เตต้าเปิดใจกับสื่อถึงสถานการณ์ของรายาว่า ใช่ เขายังไม่ฟิตและเนโต้ก็สมควรได้รับโอกาส ก่อนจะเสริมว่าแน่นอนว่ารายาลงเล่นไม่ได้ เพราะมีอาการบาดเจ็บ ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ปัจจุบันอาร์เซน่อลรั้งรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกตามหลังลิเวอร์พูลหกแต้มแถมแข่งมากกว่าหนึ่งนัด งานนี้ต้องลุ้นกันยาวๆว่าพวกเขาจะไล่จี้ขึ้นมาได้หรือไม่ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ